ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับช่อง JDB Gamer อีกแล้วนะครับ ก็หมดแรงอีกแล้วฮะก็ ใช่ ตามนั้นแหละดูไป <laughs> ก็ตอนนี้ผมหยิบมาเป็นฟอเรนนะฮะ
ฝ่าย
ก็คลิปเดียวกับไอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฮายาเตะง่วงนอนนั่นแหละ น่าจะตั้งชื่อว่าฮายาเตะง่วงนอนนะ ตอนนี้ด้วยฟอเรนสายง่วง ง่วงชิบหายไม่รู้ว่านิ้วมันจะไปไหมนะครับ ก็รูนผมใช้เป็นกายภาพ เสร็จก็โง่ๆงอๆประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ฝั่งนั้นก็
เหลืออีก 10 วินาที
ลัมเบอร์ พิษ กูเกลียดพิษอะไอ้เหี้ย โอ้โหมีแต่ตัวรักษาระยะห่างกูว่าแล้วไงตัวกูมันเด้งมาตัวที่สองขนาดนี้ โอ้โห นี่คือตัวสายกัน ก็ตัดไปดูในเกมกันเลยนะฮะ ตัด ยี่ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เข้าสู่กระบวนการปาดอกโดนเพื่อนนะฮะโยโอเค ปาโดนเพื่อนแต่ว่าโดนศัตรูนะฮะ สิ่งที่สำคัญของฟอเรนไม่ใช่การลำนะฮะแต่เป็นการปาดอกให้โดนศัตรู
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ผมค่อนข้างที่จะ อู้แม่ย้อย นี่ไง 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 ดื้อ ไปละ เล่นลุมอ่ะไอ้เหี้ย ฟอเรนก็ทำอะไรไม่ได้หรอกถ้ามันเล่นลุมกูอะไรเนี่ย โอ้ เหี้ย ลุมชิบหายเลย ไม่ต้องให้เวลกูขึ้นละมั้ง มันลุมเกินไปไหมวะ เหี้ยคือลุมแบบ ลุมก็ลุมน่าเกลียดเกินกูอาจจะเนี่ย
สัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อึ๊บเปลี่ยนท่านั่งสักหน่อย เพื่อจะ ไม่ได้หัวร้อนนานนะ แต่ตอนนี้กูว่ากูน่าจะง่วงแล้วแหละ อาการง่วง
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้าน
เออนั่นแหละเออเออสวย เออ สุดยอดฟอเรน ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ปาดอกไปก่อนวะ <laughs> กูควรไปนอนอะ ฮะ ฮะ ฮะไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
มาเริ่ม
เกือบจะตายโดยไม่รู้ตัวแล้วนะ
Varus.
An ally has been defeated.
กูขอโทษ ขอโทษ
Dragon and
มึงที่ใส่กูอย่างนี้เลยอ่ะ โอ้โหกูรอดได้ไงวะเนี่ย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
เดี๋ยวนะเจอเวเลส เจอเวเลสยังไง ออกจากเกาะก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยคือมันนัวว่ะนัวผิดปกตินั่นแหละ เราคือเมดวิ่งวิ่งบนวิ่งล่างเนี่ย
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
คือแม่งเล่นลุมกูอย่างเดียว
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
กูไม่รู้ว่ากูจะเล่นยังไงแล้ว กูย้ายมาอยู่เลนกลาง
มาเริ่ม
อ๋อโอเค
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนี้กูขอโอเค
สาวๆต้องการความช่วยเหลือ
Slayer has been defeated.
โอเคป่าแล้วได้ดาร์กนะฮะ
An ally has been defeated.
ฟิกเกอร์ปลาก็ไม่ได้ กูง่วงนอนเออแมงดีดกูเหี้ยจริงๆ แม่งดีดกูอะ เห็นแล้วสิ
Have defeated an enemy.
เห็นแล้วสิ เฮ้ยกระตุกไอ้เหี้ยกระตุกกูกระตุก ไอ้เหี้ยกระตุกโคตรถูกเวลาเลยเว้ย เกือบตายเพราะกระตุกอะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
หนึ่งคิวแรกมาแล้วนะฮะ แล้วใครมันแจกวะเนี่ย อ๋อเพื่อนย่านี่เอง
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ไอ้เหี้ยกูเกลียดพิษอะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
กูไม่อยากสู้ด้วยแม่งเลย คือไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้กูขี้เกียจ กูขี้เกียจสู้กับแม่งไอ้เหี้ยคือแบบ ไอ้พวกใช้พิษมันน่าเกลียด นั่นไอ้สัตว์โดนพลังแห่งการจีหอยไปดิ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
มันจะไม่น่ากลัว ที่สำคัญคือมัน skill ผิดเว้ย
มาเริ่มมา
ก็เนี่ยกูเกลียดซีซีแม่งไอ้เหี้ย
กำลังไป
แม่งงัดกูแบบ ง่าย
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
มึงลุมเพื่อนกู
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
มึงจะลุมเพื่อนกูงานเหรอ กูดังเหรอกูเนี่ยเออ ขอคุ้มกันระเบิดให้เลย
An enemy has been defeated.
นายเป็นเด็กดีมาก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เชื่อไม่ชอบทำให้เสียบรรยากาศ
An enemy has been defeated.
ล่าสุดกูหลับคาตัดคลิปวันนี้กูไม่รู้นะกูจะหลับคาอัดหรือเปล่า ขอจิ้ม ตีตี
Your team has destroyed a tower.
ด้วยความว่ามันง่วงผมก็ไม่ค่อยที่จะอยากเข้า
ท่านหญิงฝีปากของท่าน
ช่างดึงแม่งเลย
Ultimate.
เออแล้ว
Double kill. Triple kill. An ally has been defeated.
ไปละ
Your team has destroyed a tower.
นาตยาต้องรอดนะนะ
Dominating.
สวย เฮ้ยน่ารำคาญ รำคาญตัวเองปาดอกไม่โดน
หญิงฝีปากของท่านช่าง
มาเจอกันอีกแล้วนะ ไปแล้ว ต้องเปลี่ยนแล้วกัน มาเยอะแต่ก็ไม่เล่นนะ
Been defeated.
แม่งไอ้เหี้ยเล่นลุงกูสามตัวกูไม่ กล้า
An enemy has been defeated.
เออนั่นแหละฆ่ามัน
Your team has destroyed a tower.
มันโคตรแรงเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แค่นี้ก็แรงแล้ว
Double
ทีเดียวก็ นั่นแหละทุกทีเดียว
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
จะกระตุก จะกระตุก กู ว่าตรงนี้มันอันตรายสักนิดหน่อย ขอจิ้มสักทีนะ ไม่ให้กูจิ้มด้วย
กันนะ
ถอย
An enemy has been defeated.
นะ
An enemy has been defeated.
ทุกคนก็น่าจะรู้นะที่ของออฟเลนด้วยนะ
An ally has been defeated.
ดันป้อมดีกว่า
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
Enemy double kill.
เออ นั่นแหละ เอาเข้าไปฮะ
Onslaught.
นี่กับปลาดอกก็คือปลาดอกอะไรของกูเนี่ย โอ้จะเลินไอ้เหี้ยเล่นอะไรของกูวะนะ ง่วงแล้วไปหมดแล้วสมอง
Have evolved.
บางครั้งการใช้เวลา
กูจะเอาให้ได้ป้อมเนี่ย
ทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
หนึ่ง
Your team has destroyed a tower.
นี่แหละสัตว์ที่กูกลัว ไปเล่นตัวเดียวกูรู้ว่า จะมึงเล่นถึงสามเลยงั้นเหรอ เออนั่นไงไอ้สัตว์ไม่ต้องมายุ่งกับกู มึงจะลุมกูอะ มึงจะลุมกูอะ เด็กเหี้ย
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
ตรงนี้ทาง ไม่ต้องมายุ่งกับกูได้ไหมวะ ผิด ดีนะแม่งไม่ออกสโลว์มาเลย
Your team has destroyed a tower.
ช่วยแล้วกัน แต่ละดาวเลย เดี๋ยวเว
Legendary!
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายจริง
โอเคได้ครับ อาจจะเล่นฟอเรนหงุดหงิดใครไปสักนิดนึงก็ขออภัยนะกูง่วง
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
Legendary! Double kill!
ไม่ปรับปุ่มเดินได้อะคือแบบถ้าปรับปุ่มเดินได้มันจะเล่นง่ายมากเลย
Shut down! Dominating!
ท่านหญิง
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย โจมตีป้อมศัตรูเลย
รู้ไหมว่าอยากได้สามทางนะคือคลิปมันมาช้า
หนึ่ง
An enemy has been defeated.
ต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
Double kill! Triple kill!
เกิดอะไรขึ้นนะ
Quad kill!
มาเริ่ม
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยเหี้ยเรื่อง
Legendary!
ท่านหญิง
อยู่ไหนเนี่ย
ฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อย
เราไปทำอะไรทางนะ
ลุยแล้วนะ
ไปทำไมวะเนี่ยเมื่อกี้ ฟาดลงล่าง
Destroyed a tower.
จะทำอะไรของกูเนี่ย นี่ไง
An ally has been
จบก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม